จีนก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องเรือดำน้ำจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าสำหรับคนไทยทั้งประเทศเนี่ยค่อนข้างรำคาญใจนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างหงุดหงิดหัวใจนะครับเหตุผลที่ทุกคนหงุดหงิดหัวใจเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับปัญหาเรือดำน้ำจีนมันถึงวุ่นวายไม่จบทำไมจีนขายเรือดำน้ำให้ไทยแล้วไม่มีเครื่องยนต์อย่างที่ตกลงไว้แล้วทำไม รัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามเอาแต่วนเวียนอยู่กับการไม่คิดค่าปรับจีนเอาแต่วนเวียนอยู่กับการที่ยังไงก็ต้องซื้อของของจีนอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาและเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศคาใจมันเป็นอะไรกันนักกันหนาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็จะต้องซื้อเรือดำน้ำจีนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าถ้าไม่ได้เรือดำน้ำจีนก็ขอเป็นเรือรบจีนลำอื่นแทนปัญหาใหญ่คือประเทศนี้มันมีอะไรทำไมมันต้องหมกมุ่นแต่ของของจีนตลอดเวลานะครับไม่เคยมีคำตอบจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลเพื่อไทยในเวลานี้นะครับว่าเขาคิดอย่างไรนะครับทำไมเรื่องของเรือดำน้ำเรื่องที่คนไทยคิดง่ายๆแบบชาวบ้านสั่งซื้อของตกลงกันว่าจะมีเครื่องยนต์เยอรมันแล้วไม่มีจีนต้องจ่ายค่าปรับให้ไทยแต่วันนี้นอกเหนือจากจะไม่ต้องจ่ายค่าปรับให้ไทยนะครับยังค่อนข้างชัดเจนว่าแนวคิดของฝั่งรัฐบาลนั้นจะมีการซื้อเรือรบจากจีนเพิ่มเป็นเรือฟริเกตนะครับเรือฟริเกตหากท่านผู้ชมดูที่ผมคุยกับพลโทพงศกรรอดชมพูเสยโหนงในรายการมีเรื่องมาเคลียร์ทางช่องมติชนเมื่อวานนี้มีคำถามหลายเรื่องคำถามในแง่ความจำเป็นของเรือฟริเกตนะครับจำเป็นหรือไม่นะครับที่จะต้องซื้อนั่นคือคำถามที่1คำถามที่2คือทำไมหลังจากจีนขายเรือดำน้ำแล้วไม่ทำตามข้อตกลงเรื่องเครื่องยนต์เยอรมันให้ไทยแล้วไทยต้องไปซื้อเรือฟริเกตจากจีนอีกในเมื่อประเทศอื่นๆในโลกมันก็มีเรือฟริเกตขาย2คำถามนี้ยังไม่ได้ยินคำตอบจากรัฐบาลนะครับว่าทำไมต้องซื้อแต่ของจากจีนจากจีนจากจีนแล้วก็ของจีนและทำไมเรือฟริเกตก็ต้องเอาของจีนในที่สุด สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำให้คนไทยเห็นนะครับคือว่าไม่ว่าจีนจะขายเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์ให้ไทยอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับรัฐบาลไทยดูเหมือนจะไม่มีการเอาผิดทางการจีนรัฐบาลไทยดูเหมือนจะปล่อยให้ทางการจีนนั้น ได้ตังไปเท่าเดิมนะครับเพียงแต่เดิมได้ตังจากเรือดำน้ำจีนคราวนี้จะได้ตังจากเรือฟรีเกตแทนจบ แบบนี้เป็นอันว่าการที่จีนขายเรือดำน้ำให้ไทยแล้วไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันจีนไม่เสียหายอะไรเลยนะครับไม่ได้ตังไทยจากเรือดำน้ำก็ได้ตังไทยจากเรือฟริเกตแล้วเรือฟริเกตก็มีรายงานว่าไทยต้องจ่ายตังให้จีนเพิ่มเพราะมันแพงกว่าเรือดำน้ำอีกกลายเป็นการถูกถาม2ขยักขยักที่1คือทำไมต้องซื้อแต่ของจีนอันที่2คือแล้วเรือฟริเกตมันจำเป็นหรือเปล่าถ้าจำเป็นทำไมต้องซื้อแต่ของจีนอีกนะครับกลายเป็นปัญหาจีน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 และจีนแล้ววันนี้เนี่ยนะครับคำถามนี้มันคำถามใหญ่เพราะว่า คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับทิศทางในการแสดงความเห็นนะครับทิศทางในการให้สัมภาษณ์เนี่ยดูเหมือนจะเดินไปในแนวทางนี้จริงๆคือแนวทางของการซื้อนะครับ เรือฟรีเกตหรือว่าเรือรบอีกลำจากจีนทั้งที่ก่อนหน้านี้คนไทยไม่เคยได้ยินเลยว่ารัฐบาลมีแนวคิดจะซื้อเรือฟรีเกตเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นคำถามซ้อนคำถามนะครับว่าเรื่องนี้มีนอกมีในหรือเปล่าเรื่องนี้มันมีคนที่ไปจ่ายเงินใต้โต๊ะ ว่ายังไงนะครับกองทัพเรือก็จะซื้อเรือรบจีนไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำหรือเรือรบจากจีนหรือเปล่าจ่ายตังไปแล้วก็เลยทำให้ยังไงก็ต้องซื้อเพราะมีการรับคอมมิชชั่นไปแล้วหรือเปล่านี่คือคำถามใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ถ้ามีมันคงไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยเพิ่งเข้ามาเป็นรัฐบาลแต่มันเกี่ยวกับคนอื่นหรือเปล่าอันนี้แหละคือคำถามใหญ่ที่คนเขาคาใจกันทั้งประเทศนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากรณีเรือดำน้ำจีนนั้นพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่เปิดประเด็นเรื่องนี้มากที่สุดว่าจีนขายเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์ให้ไทยแล้วณเวลาที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านนั้นเพื่อไทยเคยถึงขั้นโจมตีพลเอกประยุทธ์นะครับว่าพลเอกประยุทธ์ถ้าคุณแน่จริงคุณต้องยกเลิกการซื้อเรือดำน้ำจากจีนนะครับผมจะเอาข้อความที่พรรคเพื่อไทยในสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านนะครับพูดถึงเรือดำน้ำจีนไว้ว่าอย่างไรเป็นคำพูดของคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งรอบนี้น่าเสียดายที่เข้าสภาไม่ได้นะครับแต่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมัยที่ยังอยู่ในสภาสมัยที่แล้วคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเป็นคนของเพื่อไทยที่ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์หนักที่สุดและเป็นคนของเพื่อไทยที่เรียกร้องนะครับว่า พลเอกประยุทธ์จะต้องยกเลิกเรื่องเรือดำน้ำจีน นะครับจะต้องยกเลิกสัญญาเรื่องเรือดำน้ำจีนนี่คือคำพูดของคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในเวลาที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านยังไม่ได้คุมทหารนะครับยังไม่ได้พรรคการเมืองของพลเอกประยุทธ์มาโหวตเพื่อไทยเป็นนายกและยังไม่มีเหตุการณ์ที่คุณประยุทธ์นะครับทำเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการอภัยโทษคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยสมัยเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบพลเอกประยุทธ์หนักหน่วงบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าคุณซื้อเรือดำน้ำจีนไร้เครื่องยนต์และจีนไม่สามารถหาเครื่องยนต์เยอรมันมาให้ไทยตามที่ตกลงไว้พลเอกประยุทธ์จะต้องยกเลิกสัญญาทันทีนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยบอกเอาไว้นะครับพรรคเพื่อไทยก่อนเป็นรัฐบาลพูดแบบนี้เรียกร้องพลเอกประยุทธ์ในเวลาที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมว่าขอให้มีความกล้าหาญนะครับขอให้ยกเลิกสัญญาการซื้อขายเรือดำน้ำจีนหลังจากที่จีนไม่สามารถเอาเครื่องยนต์เยอรมันมาให้ในเรือดำน้ำตามที่ตกลงกับไทยไว้ได้เปิดเครื่องออกมากลายเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้เฮ่งเจียยิงเฮ่งไดโนเสาร์เครื่องอาเฮงเครื่องอาหวดอะไรไม่รู้แต่มันไม่ใช่เครื่องยนต์เยอรมันนี่แหละครับคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยพูดสมัยเป็นฝ่ายค้านนะครับ ยุทธพงศ์ซัดประยุทธ์ไร้ภาวะผู้นำไม่กล้ายกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีนกว่า 20,000 ล้านสร้างความเสียหายให้กับประเทศคำพูดพรรคเพื่อไทยสมัยเป็นฝ่ายค้านกำลังมาเป็นนายพรรคเพื่อไทยนะครับในวันนี้นะครับตอนนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเมื่อเพื่อไทยเคยเป็นฝ่ายค้านวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ไว้แบบนี้ว่าไร้ภาวะผู้นำไม่กล้ายกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีนเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสังคมย่อมมีสิทธิ์จะคาดหวังว่าณเวลานี้เพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลก็ต้องทำเหมือนที่เพื่อไทยเคยพูดสมัยเป็นฝ่ายค้านนั่นก็คือสมัยเป็นฝ่ายค้านบอกว่าประยุทธ์ต้องยกเลิกเรือดำน้ำจีนเพราะจีนเบี้ยวไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันให้ไทยเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาล คุณสุทินคุมกระทรวงกลาโหมสิ่งที่สังคมคาดหวังเรียบง่ายตรงไปตรงมาเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลต้องทำเหมือนเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านพูดนั่นก็คือยกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีนไปเลย ทำอย่างที่เพื่อไทยเคยพูด digital footprint เพื่อไทยกำลังเช็คบิลพรรคเพื่อไทยว่าสมัยเป็นฝ่ายค้านบอกว่าประยุทธ์ปอดแหกไม่กล้ายกเลิกสัญญาดังนั้นตรรกะง่ายๆเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยต้องยกเลิกสัญญานี่คือสิ่งที่สามัญสำนึกคนไทยเข้าใจไม่ใช่เป็นเรื่องการเมืองนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องการเมืองนะครับเป็นเรื่องความเห็นของพรรคเพื่อไทย ต่อพรรคเพื่อไทยเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามกันเยอะนะครับว่า เมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะเอาอย่างไรทิศทางล่าสุดนะครับก็เป็นอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปว่าคงจะมีการซื้อเรือรบฟรีเกตจากทางการจีนนะครับเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมได้เห็นความเห็นของนักวิชาการท่านหนึ่งคืออาจารย์เข็มทอง ตันสกุลรุ่งเรืองนะครับจากคณะนิติศาสตร์จุฬาเปรียบเทียบนะครับกรณีที่ รัฐบาลไทยจะซื้อเรือดำน้ำจีนเรือรบจีนหลังจากซื้อเรือดำน้ำจีนแล้วไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันถูกเขาเบี้ยวนะครับกองทัพเรือจะซื้อเรือรบจีนหลังจากจีนเบี้ยวไทยไม่ส่งเรือดำน้ำที่มีเครื่องยนต์เยอรมันอาจารย์เข็มทองอธิบายแบบนี้ง่ายๆขอเอามาเล่าอีกครั้งหนึ่งเพราะฟังแล้วเห็นภาพอาจารย์เข็มทองนิติศาสตร์จุฬาบอกว่าเรื่องนี้อธิบายง่ายๆทัพเรือกดสั่งซื้อเรือดำน้ำในลิงก์ที่จีนส่งเขาเปรียบเทียบเหมือนกับการช้อปปิ้งของ เห็นจีนส่งลิงก์เรือดำน้ำมากองทัพเรือกดลิงก์ดูดเงินจากบัญชีงบประมาณไป 1.7 หมื่นล้านบาทบอกว่าจะได้ของเป็นเรือดำน้ำพร้อมเครื่องยนต์เยอรมัน จ่ายตังกันตามความเชื่อเรียบร้อยกดลิงก์กดคำสั่งซื้อเรียบร้อยถึงเวลาเครื่องยนต์เยอรมันไม่มีถ้าเป็นการสั่งซื้อของออนไลน์ต้องรีวิวด่าต้องไม่ซื้ออีกแต่พอเป็นแบบนี้ไม่รีวิวด่าแถมยังจะสั่งซื้อต่อไปเพียงแค่เปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นเรือเหนือน้ำนั่นก็คือเรือฟรีเกตนะครับนี่แหละคือคำถามที่นักวิชาการถามธรรมชาติของคนเราถ้าซื้อของแล้วโดนเบี้ยวไม่มีใครอยากซื้อของร้านเดิมอีกแต่พอเป็นรัฐบาลประยุทธ์ซื้อเรือดำน้ำไม่ได้ตามเป้าไม่ได้เครื่องยนต์เยอรมันเพื่อไทยตอนเป็นฝ่ายค้านด่าประยุทธ์ว่าคุณปอดแหกคุณไม่กล้ายกเลิกสัญญาเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยต้องยกเลิกสัญญา แต่เพื่อไทยกลับไม่ยกเลิกสัญญารัฐบาลไม่ยอมเลิกยกสัญญานะครับจะซื้อเรือรบจีนแทนโดยอ้างว่ามันเป็นเรื่องอ่อนไหวมันเป็นเรื่องซึ่งมีความจำเป็นแล้วเรือรบที่จะซื้อจ่ายตังค์เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นคนธรรมดาเขาไม่ทำแบบนี้ครับซื้อของออนไลน์ส่งตังไปโอนตังเสร็จร้านค้าไม่ส่งของตามที่สั่งมา ทุกคนรีวิวด่านะครับคอมเมนต์ด่านะครับแล้วก็ report ว่าไอ้นี่ขายของหลอกลวงแต่พอเป็นรัฐบาลไม่มีการรีวิวด่าจีนนะครับมีแต่ประชาชนด่ารัฐบาลไม่ด่าจีนเอาแต่บอกว่าเรื่องนี้มันพูดยากนะครับเรื่องนี้มันอ่อนไหวมันจะไปอ่อนไหวอะไรอะครับจีนเอาตังคนไทยไปขายของให้เราแล้วบอกว่าจะได้เครื่องยนต์เยอรมันถึงเวลาไม่ให้ของไม่มีอะไรอ่อนไหวเลยครับง่ายๆเบี้ยวก็คืนตังแล้วจ่ายค่าปรับ แต่รัฐบาลไม่คิดแบบนั้นนะครับเหมือนอาจารย์เข็มทองพูดเป๊ะเลยทัพเรือกดสั่งเรือดำน้ำจ่ายไป 1.7 หมื่นล้านนะครับถึงเวลาไม่ได้ของเหมือนกับซื้อของจากจีนเทาหลอกคนไทย เปรียบเทียบตรงไปตรงมาแสบไหมแสบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมรัฐบาลทำแบบนี้วันนี้เหมือนกับว่าทางรัฐบาลเขาก็พยายามจะออกมาอธิบายนะครับว่า ไอ้การที่เขานะครับซื้อเรือรบจีนนั่นก็คือเรือฟริเกตนะครับ ทั้งที่จีนเพิ่งขายเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์ให้ไทยไม่ทำตามคำพูดนะครับ ถ้าเป็นคนก็ต้องถามแบบชาวบ้านว่าคนบ้าอะไร ซื้อของจากเขาแล้วเขาเบี้ยวแต่ยังทะลึ่งซื้อของจากร้านเดิมที่เบี้ยวเราไม่มีใครทำแบบนี้หรอกครับแต่เพื่อไทยเขามีคำอธิบายนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับด็อกเตอร์ไม่ต้องเรียกด็อกเตอร์ก็ได้นะครับประเทศนี้เลิก ใครก็ต้องด็อกเตอร์กันหมดนะครับคุณลินทิพรเนี่ยนะครับก็โฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับก็ออกมาประกาศนะครับว่าเหตุผลที่ รัฐบาลนั้นจะใช้วิธีซื้อเรือฟริเกตนะครับจากจีนนะครับทั้งที่จีนเพื่อเบี้ยวเพิ่งจะเบี้ยวคนไทยนะครับก็คือเหตุผลก็คือนะครับ เรือดำน้ำจีนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเกิดยกเลิกสัญญาจะมีผลต่อเบี้ยปรับต่างๆนะครับมีผลต่องบประมาณที่ต้องสูญเสียอันนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยสสเพื่อไทยนะครับ คุณลินทิพรวรินทร์วัชราโรจน์ให้สัมภาษณ์กับมติชนว่า เครื่องยนต์มันมีปัญหาแต่ถ้ายกเลิกนะครับมันจะมีผลกระทบในแง่งบประมาณอื่นๆดังนั้นคุณสุทินนะครับรัฐมนตรีก็เลยคิดว่าทางเลือกคือเปลี่ยนเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตนะครับเพื่อที่เมื่อเรือดำน้ำมีปัญหาก็คนไทยก็จะได้สินค้าอื่นทดแทนสามารถใช้งานได้นะครับคุณลินทิพรวรินทร์วัชราโรจน์ตามข่าวที่ให้สัมภาษณ์กับมติชนออนไลน์บอกว่าการซื้อเรือฟริเกต แทนเรือดำน้ำเนี่ยดีมากๆนะครับเพราะ อย่างน้อยเราไม่ต้องเสียเงินเฉยๆอย่างน้อยเอาเรือฟริเกตมาก็ได้ของมาใช้งานได้จริงนะครับคุณลินทิพรบอกว่าเชื่อว่าคุณสุทินนะครับพิจารณาแนวทางที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่จะซื้อเรือรบจีนหลังจากจีนเบี้ยวไทยเรื่องเรือดำน้ำนะครับ สสเพื่อไทยคุณนิติพรว่าเนี่ยแหละแนวทางที่ดีที่สุดแล้วยังไงเราก็ได้ของไม่ต้องสูญเสียตังค์ประโยคนี้แหละประชาชนขัดใจนะครับประชาชนคิดง่ายๆถ้าเขาขายของให้เราเบี้ยวเขาต้องคืนตังค์ให้เราแต่กลับกลายเป็นว่าคนของรัฐบาลมองว่าถ้าจีนขายของให้เราเบี้ยวนะครับแล้วถ้าโวยวายเราจะไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเราซื้อของกับจีนต่อเพียงแต่เปลี่ยนสินค้าซึ่งซื้อเสร็จต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ผมว่าเรื่องแบบนี้มีแต่นักการเมืองรัฐบาลเข้าใจ แล้วก็มีแต่นักการเมืองที่เป็นพรรคเดียวกับคุณสุทินเข้าใจผมเชื่อว่าเรื่องนี้แม้กระทั่งนักการเมืองพรรครัฐบาลที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยก็ไม่มีใครกล้าอธิบายแบบนี้ว่าไม่ได้เรือดำน้ำไม่เป็นไรได้เรือรบจากจีนแทนดีกว่าไม่ได้อะไรเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือจีนไม่ขายของให้ไทยตามที่ตกลงไว้เราต้องเอาตังเราคืนมาหลังจากนั้นคุณจะเอาเงินไปซื้อเรือฟริเกตจากอเมริกาจากเยอรมันจากไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่บอกว่าเมื่อจีนเบี้ยวเรือดำน้ำเราเราเลยเอาของอื่นจากเขาแทน ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเราไม่ใช่ขอทานจากจีนครับ ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตอบแบบนี้ไม่ได้ นะครับถ้าเป็นรัฐบาลของคนไทยพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยเขาบอกแบบนี้ว่าเชื่อว่าคุณสุทินพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วไม่ว่าจะเป็นการซื้อเรือฟรีเกตนะครับหรือการจัดหาเรือตรวจการระยะไกลทั้งหมดนี้ดีกว่าการที่เราสูญเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่ตรรกะอะไรครับเนี่ย ถ้าไม่เอาเรือจีนเราจะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์แสดงว่ารัฐบาลไม่ได้มีแนวคิดเลยใช่ไหมครับที่จะปรับจีนเรียกค่าเสียหายจากจีนจากการที่เขาไม่ขายของให้ไทยตามที่ตกลงไว้ประกาศขายเรือดำน้ำพร้อมเครื่องยนต์เยอรมันแต่ไส้ในเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อซาลาเปายี่ห้อเฮ่งเจียยี่ห้อตือโป๊ยก่ายนะครับยี่ห้อก๊วยเจ๋งยี่ห้ออึ้งยงนะครับยี่ห้อเตียบอกกี้นะครับยี่ห้อของจินเป่ายี่ห้อโจซิงฉือมันไม่ใช่นะครับคุณเอาตังไปแล้วคุณไม่ขายของตามที่ตกลงคุณต้องคืนตังเรามาแต่รัฐบาลเนี่ยกลับบอกว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ส่งของตามที่ตกลงงั้นเราเอาของอื่นแทนดีกว่าเราไม่ได้ตังเลยไม่ได้ของเลยไม่ใช่ครับ รัฐบาลต้องไปทวงเงินจากจีนครับเพราะจีนเบี้ยวไทยจีนขายไม่ตรงไปตรงมานะครับอันนี้โฆษกรัฐบาลบอกว่าคุณสุทินเนี่ยทำดีสุดแล้วถ้าไม่เอาเรือรบจีนเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยประชาชนเห็นต่างกับรัฐบาลแล้ว นะครับแล้วที่รัฐบาลประกาศนะครับว่าแนวทางการแก้ปัญหาเรือดำน้ำจีนคนไทยจะ happy ผมว่าแนวทางนี้คนไทยไม่ happy แล้วเราไม่เข้าใจด้วยครับ เพราะเราคิดแบบชาวบ้านตรงไปตรงมานะครับซื้อของนะครับ500 บาท นะครับ ก็ต้องได้ของตามที่ตกลงไว้ว่าจ่าย500 บาทจะได้อะไรกรณีนี้ประเทศไทยซื้อของจากจีนนะครับมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทจีนไม่ส่งของตามที่ตกลงกับประเทศไทยไว้คนไทยคาดหวังอย่างเดียวคือรัฐบาลต้องเอาเงินเราคืนมา ของไหนที่จีนไม่ได้ส่งตามที่ตกลงไว้รัฐบาลต้องเอาเงินเราคืนมาหรือ2รัฐบาลต้องเรียกค่าปรับจากจีน ไม่มีคนไทยคนไหนหรอกครับที่รักในประเทศนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าเฮ้ยจีนเบี้ยวเราเพราะฉะนั้นเราซื้อของจากจีนต่อ ไม่มีคนไทยที่ไหนบ้าขนาดนั้นหรอกครับ ยกเว้นคนไทยที่อาจจะได้เงินใต้โต๊ะหรือได้ผลประโยชน์ ชาวบ้านธรรมดาเข้าใจกันตอนนั้นว่าถ้าเราจ่ายตังค์ซื้อของอะไรเราต้องได้ของตามที่เราต้องการซื้อ ไม่อย่างนั้นนี่มันคือการขายของไม่ตรงปก ใช่ไหมครับนี่มันคือการขายของไม่ตรงปกจีนเอาเงินกองทัพไทยไปเงินประชาชนไทยไปตอนซื้อเรือดำน้ำคนไทยก็ด่าทั้งประเทศอยู่แล้วว่าไม่อยากเอารัฐบาลประยุทธ์ก็บอกว่าจะเอากลาโหมก็บอกว่าจะเอากองทัพก็บอกว่าจะเอา พอเอาเงินเราไปไม่มีเครื่องยนต์เยอรมัน รัฐบาลเพื่อไทยซึ่งตอนเป็นฝ่ายค้านผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสมัยเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยเคยโจมตีพลเอกประยุทธ์ นะครับว่าการที่พลเอกประยุทธ์ ไม่ยอมยกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีนเป็นเพราะพลเอกประยุทธ์ไร้ภาวะผู้นำนะครับอันนี้เพื่อไทยโจมตีพลเอกประยุทธ์ตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกและซื้อเรือดำน้ำจีนและคุมกลาโหมไว้นะครับเพื่อไทยโจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าไร้ภาวะผู้นำไม่กล้ายกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีนกว่า 20,000 ล้านสร้างความเสียหายให้กับประเทศดังนั้นเมื่อรัฐบาลเพื่อไทยสมัยเป็นฝ่ายค้านเคยโจมตีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไว้แบบนี้เพื่อไทยต้องมีคำอธิบายแล้วครับว่าทำไมเมื่อเพื่อไทยสมัยเป็นฝ่ายค้านพูดว่าพลเอกประยุทธ์ต้องยกเลิกสัญญา ทำไมเพื่อไทยตอนนั้นพูดแบบนี้ แล้วทำไมเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยกลับบอกว่าไม่ต้องยกเลิกสัญญาถึงเบี้ยวก็เอาเรือรบลำอื่นมาแทน ดีกว่าคนไทยไม่ได้อะไรเลยเอ๊ะที่พรรคเดียวกันหรือเปล่าครับ ก่อนเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านด่าพลเอกประยุทธ์ประยุทธ์จันทร์โอชาคุณไร้ภาวะผู้นำคุณไม่กล้าเลิกสัญญาพอเป็นรัฐบาลเอง ดีแล้วไม่เลิกสัญญาเอาเรือลำอื่นมาแทน ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นี่พรรคเดียวกันนะครับ พรรคเดียวกันนะครับเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับการเมืองวันนี้นะครับสิ่งที่เคยประกาศไว้ตอนหาเสียงนะครับตอนที่ยังอยู่ในฐานะฝ่ายค้านเป็นอย่างหนึ่งคือควรยกเลิกสัญญาแต่เมื่อเป็นรัฐบาลเองคุมกระทรวงกลาโหมเองไม่เลิกสัญญา รับรู้ยอมรับว่าจีนเบี้ยวแต่ไม่เลิกสัญญา จ่ายเงินให้จีนเพิ่ม นะครับเอาเรือฟริเกตมาแทนนี่แหละครับคือปัญหาของเรื่องนโยบายเรือดำน้ำว่าตกลงเนี่ยนะครับรัฐบาลเขาเป็นอะไร นะครับเขาคิดอะไรของเขาอยู่นะครับโพลวันนี้ถึงถามท่านผู้ชมว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐบาลจะซื้อเรือรบจีนโดยจ่ายเงินเพิ่มหลังจีนเบี้ยวไทยกรณีเรือดำน้ำไร้เครื่องเยอรมันนะครับถึงถามท่านผู้ชมเอาไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ